ครับสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวส่งงานนะครับคิวที่ 5 นะครับ บูมยาว อัปเดตระบบ servo นะครับ ตัวนี้อัปเดตระบบ servo ไม่ได้แปลงรีโมทนะครับรีโมทเดิมนะฮะ ตัวนี้อัปเดตระบบ servo แล้ว ใช้รีโมทเดิมนะครับลูกค้าขอมา <coughs> มา test ส่งงานนะครับคันนี้สีเดิมๆนะ ไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้เป็นรีโมท test นะครับขี้เกียจเอารีโมทเดิมของลูกค้า ขออนุญาตปิดเสียงแล้วกัน อันนี้มา test ส่งงานครั้งสุดท้ายนะครับผม ลูกค้าแจ้งว่าสีเดิมๆนะฮะไม่ต้องทำสี คิวนี้คิวที่ 5 นะครับ คิวที่ 5 ของปี 66 นะครับ อัปเดตระบบ servo แปลงรีโมทเอาไม่ได้แปลงรีโมท ติดแปลงรีโมทอยู่ตลอดนะฮะเพราะส่วนมากลูกค้ามาอัปเดตแล้วก็แปลงรีโมทกันหมด แต่ ลูกค้าท่านนี้บอกว่าไม่ต้องแปลงรีโมท test ก่อนส่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาในแชทได้เลยนะครับผม อัปเดตระบบ servo แปลงรีโมทจอยสติ๊กหรือจะ แต่งเติมต่อเติมได้นะหลายอย่างนะครับผม ใส่ slip ring ก็ได้นะฮะแล้วแต่ท่านลูกค้าสะดวก อันนี้ก็ส่งงานเดี๋ยวก็แพ็คส่งลูกค้านะครับผม โอเคครับผม หลังจากคิวนี้ก็ เป็นคิว ต่อไปก็เป็น 1550 นะครับอัปเดตระบบ servo เหมือนกันนะ เป็นคิวที่ 6 ต่อไปนะครับต่อจากคิวนี้นะ โอเคครับผมจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะแพ็คลงลังนะครับทำการส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคครับสวัสดีครับ